ฉากแรกสุดตัดภาพมาที่มหานครนิวยอร์กเมืองหลวง ที่คับคั่งไปด้วยผู้คนณอพาร์ตเมนต์หอพักแห่งหนึ่ง มีหญิงสาวคนหนึ่งมีนามว่าไดเกิลซึ่งเธอเป็นคุณครูกำลังกลับที่พักของเธอในขณะเดียวกันเธอก็รู้สึกเหมือนมีใครติดตามเธอมา ทันใดนั้นชายแก่ชื่อคุณจอห์นสันก็ปรากฏตัวขึ้น ซึ่งเขาเป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์แห่งหอนี้ ได้เดินเข้ามาแจ้งกับคุณครูไดเกิลว่ากุญแจ master key ของเขาได้หายไปเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีช่างมาเปลี่ยนแม่กุญแจใหม่ ยกชุดทั้งชั้นนี้ ตัดภาพมาที่ห้องพักของคุณครูไดเกิลซึ่งเธออาศัยอยู่กับพี่ชายของเขาที่ป่วย เป็นอัมพาตหลังจากที่ไดเกิลให้อาหารพี่ชายตัวเองแล้ว เธอก็เปิดเพลงให้พี่ชายฟังก่อนที่จะขอตัวไปทำงานต่อที่ห้องทำงานของเธอ ขณะที่เดินออกไปนั้น พี่ชายของเธอก็ร้องเตือนอย่างกระวนกระวายเพื่อบอกกับน้องสาวของเขาเหมือนมีใครแอบซ่อนอยู่ในความมืด และในขณะที่เธอทำงานอยู่นั้น เธอก็เหลือบไปเห็นกล้องวงจรปิดที่ส่องดูพี่ชายอยู่เห็นใครบางคนมายืนที่ข้างเตียงพี่ชาย เธอรีบลุกไปดูพี่ชาย ซึ่งพี่ชายของเธอเริ่มมาส่งสัญญาณบางอย่างเพื่อเตือนเธอให้เธอหนีไปเหมือนมีใครบางคนแอบบุกเข้ามาในห้อง ทันใดนั้นเองไฟในห้องก็เริ่มดับจากนั้นไดเกิลเธอก็โดนบางอย่างกระชากล้มลงเธอพยายามคลานออกมาจากในมุมมืด ในขณะที่เธอโดนใครบางคนเอาดินสอแทงได้รับบาดเจ็บ จากนั้นเธอก็รีบวิ่งเข้าไปในห้องพี่ชาย และปิดประตูล็อกเธอเหลือบไปเห็นพี่ชายของเธอโดนฆ่าปาดคอตายไปแล้วคาเตียง ขณะเดียวกันก็มีคนพยายามจะเข้ามาในห้อง เธอพยายามเปิดหน้าต่างตะโกนขอความช่วยเหลือแต่ก็ไม่เป็นผลเพราะที่พักของเธออยู่สูงเกินไป ทันใดนั้น โจรก็บุกพังประตูเข้าและเห็นว่าหน้าต่างเปิดอยู่และคิดว่าไดเกิลเธออาจหนีออกไปจากนอกหน้าต่างหอแล้ว แต่แท้ที่จริงเธอหลอกโจรและแอบไปอยู่ใต้เตียง ดูเหมือนว่าโจรจะออกไปแล้ว และทำกุญแจตกอยู่ไอเกิลพยายามยื่นมือไปหยิบแต่ทันใดนั้นเธอก็โดนโจรเอาดินสอแทงมือร้อง ด้วยความเจ็บปวด และเธอก็โดนแทงตายคาห้องกับพี่ชายในที่สุด ตัดภาพต่อมาที่พ่อไม้ลูกติดมีชื่อว่าฟิลลอร์ด ซึ่งเขาเป็นอดีตตำรวจเก่า ซึ่งเขาพักอพาร์ตเมนต์เดียวกับคุณไดเกิลเขาต้องลาออกจากตำรวจเพื่อมาดูแลลูกสาวทั้งสอง หลังจากที่กำพร้ามีตายจากไป ฟิลพ่อไม้ลูกติดมีลูกสาวสองงอคนคนโตชื่อไวโอเลตคนเล็กชื่อโรส ซึ่งฟิลตอนนี้ตกงานเลยมายื่นใบสมัครงานกับคุณจอห์นสันเจ้าของอพาร์ตเมนต์เพื่อที่จะได้อยู่ใกล้ชิดกับลูกสาว ขณะที่ลูกๆนั่งรออยู่นั้นโรส เธอได้ยินเสียงใครบางคนสวดพึมพำอะไรบางอย่างเธอเลยเดินตามเสียงนั้น ไปยังห้องใต้ดินของอาคารแล้ว เธอก็มาเจอชายลึกลับที่ชื่อว่าวอเตอร์ เขาถามว่าเธอชื่ออะไร ตัดภาพมาที่ไวโอเลตเธอก็เดินตามลงมาและเจอเด็กชายชื่อวอนเดลกำลังดูดบุหรี่อยู่ไวโอเลตเห็นจึงขอร่วมแจมด้วยอืมพวกเด็กเวรจริงๆ ตัดภาพต่อมาดูเหมือนว่าคุณจอห์นสันจะรับฟิลเข้าทำงานแล้ว และพาฟิลมาดูที่ทำงานว่ามีหน้าที่อะไรบ้าง ในห้องใต้ดินนี้ทำงานค่าแรงขั้นต่ำสำหรับอดีตตำรวจตกงาน พอฟิลกลับมาที่ล็อบบี้ก็ไม่เห็นลูกสาวของเขาทั้งสอง จึงไปถามสาวที่พักอยู่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้เช่น กันเธอชื่อว่าเบเวอรี่เธอบอกว่าเห็นเด็กๆ เดินลงไปที่ห้องใต้ดิน ฟิลเดินลงไปตามจนเจอไวโอเลตลูกเวรกำลังป้วนยาเส้นอยู่กับวันเดล หลังจากวันเดลเปิดตูดไปแล้วฟิลก็ถามหาโรสว่าน้องสาวอยู่ไหนทันใดนั้น ก็ได้ยินเสียงโรสตะโกนเรียกพ่อตัวเองจากด้านล่าง และในที่สุดก็เจอโรส โรสบอกกับพ่อของเธอว่าอยากได้ลูกบอลของวอนเดลและเธอบอกอีกว่าเธอไม่ค่อยชอบมาอยู่ที่นี่แต่ฟิลผู้เป็นพ่อก็ปลอบใจว่าเดี๋ยวลูกก็ชอบเองอยู่ไปเรื่อยๆก่อน ขณะเดียวกันก็มีเสียงเบเวอรี่เธอตามมาดูว่าทุกอย่างโอเคหรือไม่ดูเหมือนว่าเบเวอรี่จะมีใจให้พ่อไม้ลูกติดอย่างฟิลสงสัยอยากได้อยากโดนนั่นเองยิ้มอ่อยเลยทีเดียว ตัดภาพต่อมาที่วอเตอร์ตานี่มันคลั่งลัทธิขมังเวทกุนขแมสวดทั้งวันทั้งคืนต่อมาตัดภาพมาที่หญิงชราที่ชื่อเกรเธอกำลังทำอาหารอยู่ในห้องของเธอทันใดนั้นนอเธอก็ได้ยินเสียงทีวีของเธอเปิดเองเธอเลยเดินไปปิดทีวีพอเธอกลับมาที่โต๊ะทำอาหารมีจานตกแตกและมีดของเธอหายไป ทันใดนั้นเองก็มีใครบางคนมาแทงเธอจากด้านหลังตายหาทันที ตัดภาพมาที่ห้องของฟิลโรสกำลังยืนมองประตูห้องที่ดูเหมือนว่าจะมีคนพยายามเปิดเข้ามาขณะที่ฟิลลุกไปส่องดูที่ประตูก็เห็นเป็นเงาชายคนหนึ่งพอเปิดเข้าไปดูก็เป็นเปิดวอเตอร์ยืนอยู่หน้าประตูและก็บอกกับฟิลไปว่านึกว่าห้องนี้ไม่มีคนอยู่พร้อมกับแนะนำตัวจากนั้นก็เหลือบไปมองโรสแบบมีเลสไนอะไรบางอย่างก่อนจะเดินจากไปแบบพิลึกพิลั่นน่าสงสัย ตัดภาพวันต่อมาชายคนนี้มีชื่อว่าจูลิโอกำลังเคลียร์ข้าวของของห้องคุณครูไดเกิลที่ถูกฆ่าตายไปต้นเรื่องซึ่งทำให้รู้ว่าเขาคือพนักงานของอพาร์ตเมนต์นั่นเองและเห็นว่ามีชุดเฟอร์นิเจอร์ที่จะทิ้งยังดูดีอยู่เลยขอโดเอามาใช้ต่อระหว่างที่ยกมานั้นฟิลก็ได้ช่วยยกไปด้วยซึ่งทำให้รู้ว่าฟิลก็ทำงานเป็นพนักงานที่นี่เหมือนกัน ขณะที่เจอลูกตัวเองกำลังนั่งเล่นอยู่นั้นสายตาของไวโอเลตก็ดูเมินเฉยต่อพ่อเหมือนเธอกำลังทำตัวเหมือนเด็กมีปัญหาอยู่นั่นเอง ตัดภาพต่อมาที่ฟิลกำลังนอนหลับอยู่และสะดุ้งตื่นตอนกลางดึกเห็นประตูเปิดอ้าอยู่และไม่เห็นลูกของเขาหิวเลยวิ่งตามหาขณะที่วิ่งตามหาก็เห็นเงาชายลึกลับยืนและเดินจากไปที่ห้องโถงทางเดินและสุดท้ายก็เจอโรสลูกสาวของเขายืนดูเตาเผากำลังเผาไม่อยู่ รุ่งเช้าวันต่อมาวอเตอร์เดินเข้ามาหาฟิลและบอกกับฟิลว่าโรสกำลังหลงทางซึ่งทำให้ฟิลแปลกใจเป็นอย่างมากเพราะเขาไม่เคยเอ่ยชื่อโรสให้วอเตอร์ฟังแต่ทำไมถึงรู้ชื่อลูกของเขาทำให้ฟิลเป็นห่วงความปลอดภัยของลูกสาวตัวเอง ต่อมาคุณจอห์นสันสั่งให้ฟิลและพนักงานไปดูที่ห้องคุณเกรเพราะเพื่อนข้างห้องของเธอแจ้งมาว่าหมาเห่าอยู่ตลอดพอเข้าไปที่ห้องก็เห็นเพียงหมานั่งอยู่บนโซฟาแต่ไร้วี่แววคุณเกรหญิงชราเจ้าของห้องทำให้ฟิลเลยเอาหมาของคุณเกรมาให้โรสเลี้ยงและทำให้ไวโอเลตงอนพ่อตัวเองที่รักโรสน้องสาวมากกว่าตัวเอง ไวโอเลตไม่พอใจเลยเดินขึ้นลิฟต์ไปในขณะที่วอเตอร์กำลังเฝ้ามองผ่านกล้องวงจรอยู่ตัดภาพต่อมาเบเวอรี่กำลังมาซักผ้าและเห็นไวโอเลตกำลังป้วนยาเส้นอยู่เลยเข้ามาปลอบไวโอเลตและทำให้เธอรู้สึกดีขึ้นตัดภาพมาที่ห้องของวอนเดลได้ยินใครบางคนกำลังเคาะประตูห้องเขาจึงเดินออกมาดูในขณะที่ถือลูกบอลสีแดงที่โรสอยากได้ไว้อยู่วอนเดลเจอไขควงตกอยู่ขณะที่เขาก้มเก็บนั้นก็โดนกระชากหายไปพร้อมกับเสียงหวีดร้อง ตัดภาพมาเช้าวันรุ่งขึ้นฟิลกับจูลิโอก็มาทำงานตามปกติขณะเดียวกันฟิลขอยืมไขควงจากจูลิโอแต่เขาบอกว่ามันหายไปแล้วตัดภาพมาที่ฟิลเดินลงไปดูลูกสาวของตัวเองด้วยความเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยส่วนด้านไวโอเลตก็เสียใจเมื่อรู้ว่าวอนเดลหายตัวไป ต่อมาโรสก็แอบลงไปยังห้องใต้ดินอีกครั้งอืมก็ไม่เข้าใจจริงๆเด็กสี่ขวบไม่กลัวอะไรเลยและโรสได้ไปเจอกับวอเตอร์ซึ่งมีพฤติกรรมแปลกๆถามโรสว่าเอาวอนเดลไปซ่อนไว้ที่ไหน ทันใดนั้นฟิลก็เข้ามาเตือนวอเตอร์ให้อยู่ห่างๆลูกของเขาไว้ ในวันต่อมาฟิลอยากรู้อยากเห็นบางอย่างเลยจะลองแอบเข้าไปในห้องเครื่องกลทันใดนั้นคุณจอห์นสันก็ออกมาจากห้องนั้นแบบมีพิรุธต่อมาฟิลกับครอบครัวไปงานวันเกิดจูลิโอที่ดาดฟ้าของอพาร์ตเมนต์ในขณะนั้นวอเตอร์ก็แอบบอเข้าไปยังห้องของฟิลและทำพิธีสวดบางอย่างบนที่นอนของโรสทันใดนั้นพวกเด็กๆและฟิลกลับมาที่ห้องพักวอเตอร์รีบชิ่งหนีออกไปทันที หลังจากที่โรสกลับมานอนนั้นก็มีอาการแปลกฟิลเข้ามาดูที่นอนของโรส และก็ทำให้รู้ว่าเป็นฝีมือของวอเตอร์ฟิลจึงไปหาวอเตอร์และเตือนกับวอเตอร์เป็นครั้งสุดท้ายว่าถ้าเข้าใกล้ลูกสาวกูอีกครั้งมึงโดนกูฆ่าแน่ ทันใดนั้นเบเวอรี่ก็เข้ามาระงับเหตุทั้งสองคนให้ใจเย็นแล้วชวนฟิลมานั่งดื่มกาแฟที่ห้อง นางแต่งตัวยั่วสุดๆใส่ชุดนอนไม่ได้นอนท้าทายอนาคอนดา ขณะที่นั่งคุยกันอยู่นั้นก็มีพลังงานบางอย่างทำกระถางตกแตกทำให้ฟิลลุกขึ้นแล้วออกจากห้องเบวารี่ทันทีและบอกกับเบเวอรี่ว่ามีธุระที่จะต้องไปทำหลังจากฟิลคล้อยหลังไปเบเวอรี่เธอก็ได้ยินเสียงเคาะประตูจากนั้นเธอก็ลองส่องดูก็เห็นเป็นเงาตะคุ่มมีเด็กกับผู้ใหญ่ยืนโผล่จะเออยู่หน้าประตูทันทีทำให้เธออุทานออกมาด้วยความสะดุ้งตกใจอีดอกแหก ต่อมาคุณจอห์นสันก็ได้พาผู้เช่ารายใหม่มาดูห้องเช่าซึ่งเป็นห้องเก่าของคุณครูไดเกิลที่ถูกฆ่าตายไปแล้วนั่นเองซึ่งขณะที่เดินชมห้องนั้นก็เห็นมีคราบเลือดรอยรองเท้าติดอยู่ที่พื้นทันใดนั้นคุณจอห์นสันก็ใช้เครื่องขัดพื้นเช็ดรอยเลือดเกือบเพื่อไม่ให้ผู้เช่ารายใหม่เห็นในขณะที่จูลิโอกับฟิลก็เห็นอยู่ว่าคุณจอห์นสันทำไมถึงทำแบบนั้นซึ่งก็เข้าใจได้ว่าเพื่อเก็บค่าเช่าลูกค้าซึ่งก็ตกลงเป็นที่เรียบร้อย หลังจากนั้นฟิลและจูลิโอมีความเคลือบแคลงสงสัยคุณจอห์นสันและช่วยกันไปสืบหาหลักฐานเพื่อเอาผิดคุณจอห์นสันให้ได้ พวกเขาทั้งสองลองไปที่ห้องเครื่องกลที่คุณจอห์นสันชอบเข้าไป ก็ทำให้รู้ว่าคุณจอห์นสันเป็นคนจังไรชอบมาเจาะรูห้องน้ำหญิงแบบส่องดูและแอบชักว่าวที่ห้องนี้โอ้ไอ้แก่เจ้าของอพาร์ตเมนต์บ้ากาม ตัดภาพต่อมาไวโอเลตกำลังใช้ลิฟต์แต่ไปติดอยู่ในนั้นซึ่งวอเตอร์สามารถเห็นกล้องทุกมุมของตึกและเห็นไวโอเลตกำลังติดลิฟต์อยู่วอเตอร์เลยบังคับให้ลิฟต์ลงมายังห้องใต้ดินพอไวโอเลตลงมาวอเตอร์ก็ดักสวดคาถาใส่ไวโอเลตซึ่งเธอกลัวและตกใจมากเลยพยายามวิ่งหนีเพื่อหาทางออกเธอวิ่งมาได้ครึ่งทางก็มาเจอพ่อของเธอแทนที่เธอจะดีใจกลับโทษว่าพ่อของเธอไม่ดูแลเธอให้ดีกว่านี้เอาเด็กเวร ทำให้ฟิลตอนนี้โมโหมากและคิดว่าวอเตอร์แน่นอนที่ลักพาตัวคุณนายเกรและวอนเดลที่หายตัวไปและลูกสาวของเขาอาจจะเป็นเหยื่อรายต่อไปต่อมาฟิลและจูลิโอบุกไปที่ห้องของวอเตอร์และได้เห็นว่ามีเสื้อผ้ารองเท้าข้าวของของเด็กผู้หญิงและไม้ค้ำของคุณเกรที่หายตัวไปพวกเขาจึงแจ้งตำรวจเพื่อมาจับกุมวอเตอร์ ตัดภาพมาที่ฟิลกับเบเวอรี่มาคุยกันบนดาดฟ้าฟิลเล่าถึงความหลังว่าเขากำพร้ามีตอนไฟไหม้บ้านเขาช่วยลูกๆไว้ได้แต่เมียตายในกองเพลิงฟิลเศร้ามากซึ่งเบเวอรี่นางรู้สึกเห็นใจและอยากเป็นแม่ใหม่โรสกับไวโอเลตกันเลยทีเดียววันต่อมาข่าวร้ายคือวอเตอร์ได้รับการปล่อยตัวเพราะหลักฐานอ่อนเกินไปไม้เท้าที่เจอไม่ใช่ของคุณเกรแต่เป็นของเขา ทำให้ครอบครัวฟิลต้องหวาดระแวงอีกครั้ง ตัดภาพวอเตอร์กลับมาทำงานอีกครั้ง และเขากำลังทำคุณไสยกุนขแมร์จากสิ่งของของโรส